ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้จัดงานเสวนา และก็วิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจไทยนะครับระบุว่าเศรษฐกิจไทยจะเริ่มฟื้นตัวได้ หลังจากวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะฮะ ต้องใช้เวลามากกว่า 2 ปีครับจึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงปลายปี 64 ปีนี้ 63 นะปลายปี 64 ถึงจะฟื้น ก่อนจะเกิดโควิด -19 เนี่ยสภาพเศรษฐกิจของไทยก็ไม่สู้ดีนะครับดังนั้นก็จึงเตรียมอัดมาตรการเฟส 3 ช่วยเหลือเชิงลึกเฉพาะเจาะจงรายกลุ่มรายบุคคล ไม่กังวลเงินทุนไหลออกกดดันเงินบาทอ่อนค่ามากกว่าภูมิภาคเหตุสภาพคล่องสูงไม่กระทบกิจกรรมทางเศรษฐกิจและดอกเบี้ยในประเทศนายวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือผู้ว่าแบงก์ชาติกล่าวในงานสัมมนาวิชาการชวนคุยชวนคิด ปรับวิถีธุรกิจท้องถิ่นในโลกใหม่อย่างยั่งยืนว่า แนวโน้มเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวตั้งแต่ปลายไตรมาส 2 โดยเป็นการทยอยฟื้นตัวจนถึงปลายปี 64 ใช้เวลา 2 ปีเศรษฐกิจจึงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 เหมือนทำเครื่องหมายถูกหางยาว ที่ใช้ระยะเวลาฟื้นตัวนานขึ้น การแก้ไขปัญหาในช่วงที่เกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 จะแตกต่างจากการแก้ปัญหาวิกฤตต้มยำกุ้ง เรามีประสบการณ์และบทเรียนจากการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้ว อีกทั้งช่วงนี้ประเทศไทยมีพื้นฐานเศรษฐกิจที่ยังแข็งแรง จากดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุล สถาบันการเงินแข็งแรงและมีทุนสำรองระหว่างประเทศในระดับสูง ซึ่งไทยเราไม่ได้มีการพึ่งพิงเงินกู้จากต่างประเทศมากเหมือนประเทศอื่น โดยเฉพาะการเงินของไทยนั้นถือว่ายังเข้มแข็ง ทำให้ไม่จำเป็นต้องกู้เงินจาก IMF และทำให้รัฐบาลสามารถทำมาตรการในการดูแลเศรษฐกิจที่หลากหลายได้ ทั้งนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง ไปดูแนวทางการแก้ปัญหาแบ่งเป็น 3 ระยะนะฮะก็คือระยะแรก เกิดโรคระบาดรุนแรงเกิดภาวะตื่นตระหนก กังวลเหตุการณ์ว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เกิดสภาวะขาดสภาพคล่อง มาตรการได้เข้าดูแลสภาพคล่องทำนโยบายเงินผ่อนคลาย ลดดอกเบี้ย ระยะ 2 เป็นระยะล็อกดาวน์ มาตรการที่ออกมาจะช่วยเยียวยาผู้ที่จะได้รับผลกระทบตั้งแต่เดือนมีนาคมสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยได้ประมาณ 11 ล้านบัญชีจากทั้งหมด 35 ล้านบัญชี ส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้บัตรเครดิต เป็นลูกหนี้สินเชื่อบุคคลเช่าซื้อและสินเชื่อบ้าน ระยะ 3 จะเป็นมาตรการที่เข้าไปดูแลช่วยเหลือให้เจาะลึกเป็นรายกลุ่มรายบุคคลมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้และระยะต่อไปตลาดเงินตลาดทุนมีความผันผวนสูง ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศส่วนหนึ่งเพราะการแพร่ระบาดมีความไม่แน่นอนสูง บวกกับในภาคเศรษฐกิจรายได้ในภาคการท่องเที่ยว ก็อาจจะหายไปด้วย ทำให้มีกระแสเงินไหลออกมากส่งผลให้เงินบาทอ่อนดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่ามากกว่าสกุลอื่นๆในภูมิภาค ยอมรับว่าในช่วงที่มีความผันผวนสูงเนี่ยมีเงินไหลออกบ้างจากความกังวลต่อผลกระทบของภาคการท่องเที่ยว ที่ยังไม่แน่นอนว่าท่องเที่ยวจะกลับมาได้เมื่อไหร่ บวกกับมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศทำให้เงินบาทเราอ่อนค่าลงมากกว่าสกุลอื่นๆในภูมิภาคแต่เงินไหลออกไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าห่วง ก็อยู่ที่ว่าภาคการท่องเที่ยวจะสามารถฉุดให้มีรายได้ที่ติดลบอย่างหนักนั้นฟื้นตัวกลับมาแบบค่อยๆฟื้นตัวหรือไม่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ